คุณผู้ชมคะจากกรณีที่ The Exit ได้ตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลในกรณีการจัดซื้อจัดจ้างกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลภาคสนามแห่งที่ 9 ที่อบต.ท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครและพบว่าจัดซื้อจัดจ้างกล้องแต่ละตัวในราคาที่สูงเกินกว่าท้องตลาดเกือบ 20,000 บาท จากการตรวจสอบเพิ่มเติมของการติดตั้งอุปกรณ์ที่โรงพยาบาลแห่งที่ 9 นี้ก็พบด้วยนะคะว่าแต่ละเดือนได้ใช้ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบอุปกรณ์ เพื่อที่จะเช่าอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าสูงถึงเดือนละ 900,000 บาทค่ะ ติดตามจากรายงานของคุณอิทธิพลเอี่ยมเชยในช่วง The Exit ค่ะ
ใบเสนอราคาอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าจำนวน 22 รายการ ระหว่างบริษัทเอกชนกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายจังหวัดสมุทรสาคร มูลค่ากว่า 900,000 บาท เพื่อนำไปใช้สนับสนุนโรงพยาบาลสนาม หรือศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 9 รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ถูกตั้งข้อสังเกตจากสมาชิกชมรมสตองต้านทุจริตประเทศไทยจังหวัดสมุทรสาคร ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายจัดซื้อจัดจ้าง รวมไปถึงเช่าระบบไฟฟ้าในราคาสูง ดิสิตตรวจสอบใบเสนอราคาพบข้อสังเกตว่าในเอกสารไม่ลงรายละเอียดราคารายการสินค้าในแต่ละชนิด มีเพียงยอดรวมระบุไว้เพียงรายการเดียว เพื่อตอบคำถามในประเด็นนี้ The Exit เดินทางไปที่บริษัทที่เป็นคู่สัญญากับอบต.ท่าทราย สถานที่ตั้งบริษัทแห่งนี้อยู่ที่ตำบลบางน้ำจืด อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
สำหรับคุม จ่ายออกไปเพื่อไปเข้า
นายวิรัตบุญนาคเจ้าของกิจการเล่าให้ฟังว่า
ตู้เมนครับ
สาเหตุที่ไม่ลงรายละเอียดในรายการสินค้า เนื่องจากว่าไม่สามารถกำหนดราคาที่ชัดเจนได้ เนื่องจากต้องประเมินค่าวัสดุจากหน้างาน วัสดุทั้งหมดต้องซื้อและสั่งทำขึ้นมาใหม่ ใช้เงินลงทุนสูง เช่นตู้ control ลูก circuit ระบบสายเมน รวมไปถึงต้องต่อปลั๊กสายไฟให้ครบตามจำนวนเตียงในโรงพยาบาลสนาม
เป็นล้อ
ที่บอกว่าสวิตช์แต่ละ
การออกแบบต่างๆมันไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าอันนี้เม็ดเท่านู้นเม็ด ตรงนี้ตัวไอ้นู่นตั้งตรงนู้นไม่สามารถจะ ระบุได้เราต้องไปดำเนินการเองโดยเข้าไปทำหน้างานมาแล้วก็ทำให้เป็นปัจจุบันว่า มันคือสายเมนต้องลากจากจุดนี้ไปต่อจุดนู้นออกมาเพื่อมาแตกตู้ตรงนี้ ออกไปทางนู้นข้ามไปตรงนู้น คือต้องไปคิดเอาหน้างานหมด ฉะนั้นตัวเลขมันเลยต้องเป็น ลักษณะอย่างนี้ออกมา
นายวิรัตเจ้าของกิจการเปิดเผยอีกว่า สาเหตุที่ต้องทำสัญญาในราคาที่สูง เนื่องจากว่าวัสดุเช่นสายไฟฟ้ารวมไปถึงอุปกรณ์บางชนิด ต้องทิ้งเมื่อโรงพยาบาลสนามปิด เพราะอุปกรณ์อาจติดเชื้อจากผู้ป่วย
ถามว่าราคาจะถูกกว่านี้ทำได้ ผมทำได้ไหมทำได้แต่ถามว่าอบต.ทำไมไม่จ้างผมอ่ะบุญนาคซาว งานนี้ขอจ้างรวดเดียว4 เดือน อ่ะเราก็คิดทดลงมาได้ไงเข้าใจไหม คิดทดมาได้เดือนที่1เท่านี้เดือนที่2ลดเท่านี้เดือนที่3ลดเท่านี้ มันก็จะเป็นยังไงแต่ไม่ เขาจ้างเราเป็นแบบนี้เดือน อย่าง07เนี่ยอยู่ไม่ครบ เดือน เขามาหารเลยครับ เขาเรียกว่าจ้างเรารายวันแล้วจะเอายังไง ใช่ไหม ความชัวร์ความแน่นอนไม่ได้มีให้กับเราเลย
เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าสินค้าที่อบต.ท่าทรายจัดซื้อจัดจ้างได้ครบตามจำนวนหรือไม่ The Exit เดินทางไปที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 9 ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร สถานที่ตั้งเป็นโกดังบริษัทเอกชน มีเตียงรองรับผู้ป่วย 486 เตียง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จากการตรวจสอบพบว่าที่นี่ได้รับการติดตั้งระบบไฟฟ้าจริง เช่นปลั๊กเสียบสายไฟบริเวณเตียงผู้ป่วย ระบบปลั๊กไฟภายในห้องควบคุมทั้งหมด 16 จุด รวมไปถึงหลอดไฟแสงสว่าง LED The Exit ตรวจสอบดูรายการค่าเช่าที่อบต.ท่าทรายต้องจ่ายให้กับบริษัทเอกชนต่อเดือน ในการเปิดพื้นที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้รวมทั้งหมดกว่า 10 รายการ เช่นค่าเช่าเต็นท์ในโรงพยาบาลสนาม 3 หลังจำนวนกว่า 280,000 บาท ค่าเช่าระบบไฟฟ้าพร้อมติดตั้ง 937,320 บาท รวมไปถึงค่าเช่าพัดลม 121 ตัว เกือบ 400,000 บาท รวมทั้งหมด 10 รายการ ใช้งบประมาณต่อเดือนกว่า 2,800,000 บาท ก่อนหน้านี้ The Exit ได้รับเรื่องร้องเรียนให้ตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างกล้องวงจรปิดจำนวน 113 ตัว ติดตั้งที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 9 ที่พบว่าจัดซื้อในราคาสูงถึงตัวละ 19,000 บาท The Exit ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามรหัสสินค้าที่อบต.ท่าทรายจัดซื้อ โดยเปรียบเทียบราคาผ่านสื่อสังคมออนไลน์ พบว่ามีราคาในท้องตลาดจำหน่ายเพียง 1,350 บาท ถึง 1,605 บาท มีส่วนต่างถึง 17,400 บาท
ผมบางทีไปเปิดไอ้พวกขายของหน้าเว็บอะ ถามว่าสั่งซื้อขายของหน้าเว็บอะมีราคาถูกกว่ามีแต่สิ่งที่ผมซื้อก็คือไม่เกินราคากลาง นะครับแต่ว่าเวลาเราไปสั่งทางเว็บเนี่ยสมมติเราต้องการของ1,000 ชิ้น เว็บหาให้ไม่ได้บอกเลยเขาบอกเลยครับว่าหาไม่ได้แต่ราคาเขาถูกจริงแต่มันของมันไม่ได้แล้วการซื้อของทางราชการก็ไปซื้อแบบนั้นไม่ได้ แต่ราคาที่ทำก็คือไม่เกินราคากลาง
เนอกจากประเด็นการจัดซื้อจัดจ้างกล้องวงจรปิดที่มีราคาสูง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายยังถูกตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นอกจากประเด็นการจัดซื้อจัดจ้างกล้องวงจรปิดที่มีราคาสูง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายยังถูกตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกรณีเบิกจ่ายเงินค่ารับเหมาถมที่ดินของอบต.ท่าทรายที่มีผู้บริจาคให้จำนวน3ไร่เศษใกล้ซอยโรงอบสีหมู่ 6 ตำบลท่าทรายและถูกกลั่นแกล้งให้เบิกจ่ายเงินล่าช้าจนได้รับความเสียหาย ผู้รับเหมาจึงร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ทำการไต่สวนจนชี้มูลความผิด นำไปสู่คำสั่งผู้ว่าให้นายสิริบูลทองบางเกาะนายกอบต.ท่าทรายหยุดปฏิบัติหน้าที่